บทที่ 4. n e t นตคิน e s e n t a t i o n 3วิธีสร้างองค์กรการตลาดแบบเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ตอนที่3 r t h i n g you have to ดูสี่สิ่งที่จำเป็นต้องทำในบทที่ 2. เราได้บอกว่าคุณต้องทำอะไรบ้างและในบทที่ 3. เราได้บอกว่าคุณห้ามทำอะไรตลอดระยะเวลาที่ท่านทำงานกับองค์กรของท่าน ส่วนในบทนี้เราจะพูดถึง4สิ่งที่จําเป็นต้องทําหากคุณคาดหวังที่จะประสบความสําเร็จในธุรกิจเครือข่ายขอย้ําอีกครั้ง4สิ่งนี้จําเป็นอย่างยิ่งยวดหากคุณหวังจะประสบความสําเร็จนักธุรกิจเครือข่ายที่ทาเงนินได้มากกว่า1 0 0 0ง0สนหรือ20 0 0 0นเหรียญต่อปีได้ทําและกําลังทำส4อย่างต่อไปนี้เพื่อให้คุณและทีมงานของคุณเข้าใจจดจําและถ่ายทอด4สิ่งนี้ได้ง่ายขึ้น เราจะเล่าให้คุณฟังโดยเปรียบเทียบกับเรื่องราวง่ายๆดังนี้สมมุติคุณต้องการขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่คุณต้องการจะหนีบรรยากาศอันร้อนอบอ้าวและวุ่นวายในเมืองหลวงไปสู่อากาศบริสุทธิ์และความเงียบสงบในตัวเมืองตอนนี้คุณอยู่ที่กรุงเทพซึ่งแสดงถึงจุดเริ่มต้นในการดําเนินธุรกิจของคุณการที่คุณไปถึงเชียงใหม่แสดงถึงว่าคุณได้ประสบความสําเร็จในธุรกิจแล้วสิ่งแรกที่ต้องทําก็คือ ก้าวเข้าไปในรถแล้วก็สตาร์ทเครื่องใช่ไหมครับไม่มีใครจะประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายหากปราศจากการเริ่มต้นการเริ่มต้นก็เปรียบเสมือนกับการสมัครเข้าเป็นสมาชิกซึ่งอาจใช้เงินมากน้อยแต่ต่างกันตั้งแต่100เหรียญ200รยเหรียญหรือ1000เหรียญก็แล้วแต่บริษัทที่คุณสมัครก็เปรียบเสมือนกับเป็นพาหนะที่คุณเลือกใช้ในการเดินทางครั้งนี้นั่นเองสิ่งที่สอง ที่คุณต้องทําก็คือใช้น้ํามันเชื้อเพลิงการที่คุณจะไปถึงเชียงใหม่ได้นั้นคุณต้องใช้น้ํามันเชื้อเพลิงจนหมดแล้วก็เติมใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่าการใช้น้ํามันนี้เปรียบเสมือนกับการใช้สินค้าคุณควรใช้ผลิตภัณฑ์ของคุณครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยตัวของคุณเองโดยธรรมชาติแล้วบริษัทเครือข่ายมักมีผลิตภัณฑ์ประเภทอุปโภคบริโภคปกติผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่อุปโภคบริโภคมักทําการตลาดโดยวิธีค้าปลีกหรือขายตรงแต่ก็ไม่เสมอไป การที่คุณใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยตนเองก็มีข้อดีข้อหนึ่งตรงที่คุณจะตื่นเต้นไปกับมันอย่าลืมว่าบริษัทธุรกิจเครือข่ายใช้เงินไปกับการพัฒนาสินค้าแทนที่จะนำไปใช้ในการโฆษณาทำให้คุณภาพสินค้านั้นสูงกว่าสินค้าตามร้านของชําหรือสินค้าคู่แข่งยี่ห้ออื่นๆในหมวดเดียวกันมากจำสิ่งที่เราคุยกันในน็คินพรีเซนเทชันตอนที่1ได้ใช่ไหมครับ หากคุณมีผู้ใช้ผลิตภัณฑ์จำนวน780คนแล้วล่ะก็ไม่ว่าคุณอยู่บริษัทใดคุณก็จะมียอดขายมหาศาลทีเดียวสิ่งที่3ที่คุณต้องทำหลังจากสตาร์ทรถไปแล้วนั่นคือการเข้าเกียร์สูงแต่แน่นอนไม่มีใครสามารถออกรถได้โดยเข้าเกียร์สูงทันทีทุกคนเริ่มจากเกียร์ว่างก่อนทั้งนั้นสมมุติถ้าเราอยู่ในรถอยู่บนถนนที่ถูกต้องแล้ว บิดกุญแจสตาร์ทเครื่องยนต์และเหยียบคันเร่งเพื่อใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เราจะไม่มีทางไปถึงเชียงใหม่หรือไม่แม้แต่จะขยับไปไหนเลยถ้าคุณไม่ขยับเกียร์ออกจากตำแหน่งเกียร์ว่างซะก่อนการเข้าเกียร์สำหรับรถของคุณคือการอุปถัมภ์ใครบางคนเข้าสู่ธุรกิจเมื่อคุณสปอนเซอร์ใครบางคนคุณจะอยู่ในตำแหน่งเกียร์หนึ่งคุณควรอยู่ในตำแหน่งเกียร์หนึ่งหครั้ง นั่นคือการอุปถัมภ์คนเอาจริงห้าคนในบทถัดไปเราจะแสดงให้คุณเห็นว่าคุณจะทราบได้อย่างไรว่าใครเป็นคนเอาจริงต่อไปคุณจะต้องสอนให้ห้าคนเอาจริงของคุณเข้าเกียร์เช่นกันเมื่อเขาเข้าเกียร์หนึ่งห้าครั้งเช่นเดียวกันกับคุณคุณจะอยู่ในตำแหน่งเกียร์สองยี่สิบห้าครั้งต่อไปคุณต้องสอนให้ห้าคนเอาจริงของคุณสอนให้ห้าคนเอาจริงของเขาให้เข้าเกียร์หนึ่งห้าครั้งถ้าคุณทำสำเร็จถึงขั้นนี้คุณจะอยู่ในตำแหน่งเกียร์สาม คุณสังเกตบ้างไหมว่ารถของคุณจะวิ่งได้ราบรียบมากขึ้นแค่ไหนหากคุณอยู่ในตำแหน่งเกียร์สี่องค์กรของคุณก็เช่นกันคุณต้องอยู่ในตำแหน่งเกียร์สี่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เมื่อห้าคนเอาจริงของคุณอยู่ในตำแหน่งเกียร์สามคุณจะอยู่ในตำแหน่งเกียร์สี่คุณอยากให้ห้าคนเอาจริงของคุณมาอยู่ในตำแหน่งเกียร์สี่เช่นเดียวกับคุณหรือไม่คุณสามารถช่วยให้เขาอยู่ในตำแหน่งเกียร์สี่ได้ โดยการสอนให้เขาช่วยให้คนของเขาอยู่ในตำแหน่งเกียร์สาเพื่อทําให้คนของคุณอยู่ในตำแหน่งเกียร์สหากคุณทําสําเร็จคุณจะอยู่ในตำแหน่งโอเวอร์ดรฟ์ตอนนี้ไม่มีใครสามารถหยุดการเติบโตขององค์กรคุณได้แล้วสิ่งที่4ที่คุณต้องทําในการเดินทางครั้งนี้คือการแบ่งปันสินค้าให้กับคนที่ร่วมเดินทางไปกับคุณให้เขาได้ทดลองใช้ให้เขาได้สัมผัสประโยชน์ที่ได้รับจากผลิตภัณฑ์ด้วยตัวของเขาเอง เมื่อเขาชอบสินค้าและถามคุณว่าจะหาผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้จากที่ไหนก็เท่ากับคุณได้สร้างลูกค้าได้โดยปริยายสำหรับนักธุรกิจเครือข่ายแล้วสิ่งนี้ถือเป็นการค้าปลีกในธุรกิจนี้คุณจะพบว่าตั้งแต่ที่เราได้เริ่มบรรยายแน p ตคิน p r e s e n t a t i o n ในข้อที่1และข้อที่2จนในขณะนี้อยู่ในข้อ3แล้วเราได้พูดถึงสิ่งที่คุณต้องทําในภาพรวมไปทั้งหมดแล้วเราไม่เคยพูดกับคุณแม้แต่คําเดียวว่าคุณต้องออกไปขาย เรายังจะย้ำกับคุณคำเดิมว่าคุณไม่ต้องขายของตามความเข้าใจของชาวโลกแต่เราได้พูดกับคุณชัดเจนว่าให้คุณแบ่งปันสินค้าให้กับเพื่อนของคุณคุณอาจแบ่งปันสินค้าให้กับคนแปลกหน้าก็ได้เมื่อเขาเห็นประโยชน์ที่ได้รับจากผลิตภัณฑ์และแผนรายได้แล้วเขาจะกลายเป็นเพื่อนของคุณคุณไม่จําเป็นต้องมีลูกค้าปริมาณมหาศาลสมมุติคุณมีลูกค้าสิบคนหรือน้อยกว่านั้นก็ไม่เป็นไร คุณก็แค่ทำรายได้จากข้อสีได้น้อยมากหรืออาจไม่ได้เลยหากคุณทำข้อ1ถึงข้อ3คุณก็ยังคงไปถึงเชียงใหม่ได้อยู่ดีอย่างไรก็ตามถ้าคุณทำข้อสีมากแต่คุณไม่ได้ทำข้อ3เข้าเกียร์เสียแล้วคุณจะไม่มีทางขยับไปไหนได้ทั้งนั้นนี่คือสิ่งที่เซลแมกระทาเมื่อคุณเข้าใจบทเรียนนี้และสามารถประสานเข้ากับความรู้ที่ได้จากบทที่2และบทที่ส คุณได้เข้าใจถึงทัศนคติที่ถูกต้องเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายแล้วและคุณต้องปลุกฝังความคิดที่ถูกต้องนี้ให้กับทีมงานของคุณตั้งแต่คนแรกบอกกับเขาไปว่าคุณแค่หาคนเอาจริงห้าคนเท่านั้นสมมุติคุณไปหาคนเอาจริงของคุณแล้วถามเขาว่าทำงานเป็นอย่างไรบ้างแล้วเขาบอกกับคุณว่าผมหาคนที่อยากขายของไม่ได้สักคนคำว่าขายอีกแล้วครับเลิกหาคนที่อยากขายของได้แล้ว จงออกไปหาคนที่อยากได้รายได้เพิ่มเดือนละหนึ่งร้ยเหรียญ5 0 0ร้อยเหรียญหรือ1 0 0 0พเหรียญโดยไม่ต้องออกไปทำงานทุกวันคุณพอจะรู้จักใครที่ต้องการเช่นนี้บ้างไหมละ่ะผมมั่นใจว่าคำตอบของเขาจะต้องเป็นหาได้สิคนทุกคนที่ผมรู้จักต้องการเช่นนั้นนั่นแหละคือคนที่เราต้องไปคุยด้วยทุกคนก็ต้องการรายได้เพิ่มกันทั้งนั้น พวกเขาแค่ต้องใช้เวลา5-10ชั่วโมงในการสร้างธุรกิจแต่มันไม่เห็นจะยากอะไรเลยบางคนเข้ามาในธุรกิจเครือข่ายและคิดว่าเขาจะประสบความสำเร็จได้ด้วยการเซ็นใบสมัครมันไม่ได้ง่ายเช่นนั้นหรอกครับจำไว้ว่ารถที่เราจะขับไปเชียงใหม่นั้นไม่ใช่รถเกียร์อัตโนมัติคุณรู้จักใครบางคนที่สำเร็จการศึกษาและได้ใบปริญญาจากมหาวิทยาลัยบ้างหรือไม่บางทีคุณอาจเป็นหนึ่งในนั้น ท่านจำได้ไหมว่าท่านต้องไปโรงเรียนเกือบทุกวันในตอนเช้าหลังจากกลับมาบ้านท่านอาจอ่านหนังสือต่ออีกครึ่งคืนสัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่าต่อเนื่องกันเป็นหลายๆปีและสุดท้ายท่านก็สำเร็จการศึกษาจนได้ถามว่าท่านทำเงินได้เท่าไหร่ครับเพียงท่านใช้เวลา5-10ชั่วโมงเรียนรู้ NAPK i n Presentations และทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับบริษัทที่คุณเป็นตัวแทนอยู่เมื่อท่านศึกษา n a p k i n p r e s e n t a t i o n s จนเข้าใจแล้วท่านจะสามารถสอนมันให้กับคนอื่นได้หนังสือที่คุณกำลังอ่านนี้เป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในอนาคตคุณไม่ต้องกังวลหรอกนะครับว่าคุณจะไม่สามารถสอนในสิ่งที่คุณกำลังเรียนรู้ในตอนนี้ให้คนอื่นๆได้บางทีครั้งนี้อาจเป็นครั้งแรกที่คุณได้รับรู้เรื่องราวเหล่านี้เราไม่ได้คาดหวังให้คุณเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ขนาดที่จะไปสอนคนอื่นได้ในเวลานี้คุณยังไม่จำเป็นต้องทำได้ขนาดนั้นในตอนนี้ จงจำไว้ว่าในธุรกิจเครือข่ายคุณจะต้องมีผู้อุปถัมภ์ถ้าผู้อุปถัมภ์ของคุณเป็นผู้อุปถัมภ์ตัวจริงเขาจะช่วยคุณอุปถัมภ์ห้าคนแรกของคุณสังเกตว่านี้คือความสัมพันธ์แบบช่วยเหลือกันในขณะที่แสดงนักชิน presentations ให้กับเพื่อนของคุณแบบส่วนบุคคลหรือเป็นกลุ่มผู้อุปถัมภ์ของคุณก็กำลังสอนคุณเช่นเดียวกันเราขอแนะนำให้คุณตั้งเป้าหมายกับตัวคุณเอง เมื่อคุณไต่บันไดของการเติบโตของคุณไปประมาณ20%ของความสําเร็จของคุณคุณควรจะเข้าใจในสิ่งของ Nakin ็อ k i n p เพร e n t a t ทชันได้เป็นอย่างดีเมื่อคุณไปถึงเครื่องทางคุณควรจะสามารถสอนผู้อื่นให้เข้าใจในน็อ k i n p เ e ร e n t a เทชได้แล้วและเมื่อคุณกําลังจะไปถึงยอดคุณควรจะสามารถสอนให้ผู้อื่นสอนให้ทีมงานของเขาเองเข้าใจใน Netkin p r e s e n t a t i o n s ได้ยิ่งมีคุณมีความเชี่ยวชาญใน n ็อ k i n นเพร e n t a เทชันเร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นผลดีต่อของคุณเองมากเท่านั้นคุณอาจต้องอ่านหนังสือเล่มนี้หรือฟังไฟล์เสียงในหัวข้อนี้ครั้งแล้วครั้งเล่าและคุณต้องสอนคนอื่นให้เข้าใจแนทคิน p พร s เซนเทชันสแต่ทั้งหมดนี้หมายความว่าภายในอีกหนึ่งปีข้างหน้าคุณสามารถสร้างรายได้สองสามสีหรือแม้แต่6,000เหรียญต่อปีโดยไม่ต้องไปทำงานแล้วละ่ะมันคุ้มไหมครับที่จะใช้เวลากับมันห้าชั่วโมงต่อสัปดาห์ คุณรู้สึกไหมครับว่าการทำเช่นนี้เหมือนคุณต้องกลับไปโรงเรียนอีกครั้งลองหยิบหนังสือเรียนตามมหาวิทยาลัยขึ้นมาซักเล่มและพยายามเรียนรู้ในสิ่งที่หนังสือเหล่านั้นเขียนดูสิครับมันไม่สามารถทำเงินให้คุณได้เหมือนสิ่งที่คุณกำลังเรียนอยู่ในตอนนี้ใช่ไหมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนธุรกิจเครือข่าย